สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี สวัสดี เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนเด้อ โอ้พี่น้องพายุเข้า หลังจากฝนตกไปเกือบ สองชั่วโมงค่ะพี่น้องค่ะ น้ำล้นไร่ล้นคันเลยค่ะพี่น้อง ชุ่มเย็นแล้ววันนี้นะพี่น้องหลังจากเทวดาเพิ่นเฮ็ดให้ ฝนตกลงมาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ โอ้โหฝนตกแบบแห้งอีหลีพี่น้องเอ้ยเทิงแบบ ฟ้าร้างเนาะฟ้าร้องเนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งตอนฝนตก ตอนฝนตกแห้งเลยพี่น้องตอนนี้ก็เริ่มเซาๆแล้วพี่น้องเบิ่งดู หลังฝนเซาตกนะคะโอ้บรรยากาศ น้ำล้นไร่นาพี่น้อง ไสอะ พ่อแม่ไปเฮ็ดงานอยู่ไส สบายดียมงามนมงามมาหน่อยนมงามดู นมงามดู โอเค อาจารย์นี่เด้สุญญาสุญญา สุญญางาม เฮ็ดคืออ้ายเฮ็ดน่ะ <laughs> พี่น้องหลังจากฝนหยุดตกว้าน้ำเนี่ยไปขาวกวางเลย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
เอามาใหม่ดู สบายดีพ่อแม่พี่น้องสิ เอาดู อ่า
เมื่อเรา เมื่อเรา
โอ้ยฝนตกแห้งอีหลีพี่น้องเลย ชุ่มเย็นขนาดตอนนี้เนาะพี่น้อง โอ้ย จนหนาวพี่น้องเลยตอนนี้ ฝนตกแห้ง
แก ไปอาบน้ำอุ่นแห้งลูก
ทั้งลมทั้งฝนได้เมื่อกี้นะพี่น้อง สภาพพี่น้องหลังฝนตกรอบที่สองเลยนี่พี่น้องที่สิที่กลับมาแต่ไทยแล้วฝนเจอฝนตกเลยพี่น้องรอบนี้รู้สึกว่า หนัก สะใจเลยนะ ชุ่มเย็นแบบโอ้นานเลยแหละพี่น้องในรอบนี้เนาะเพราะว่า น้ำล้นไร่ล้นคันนะพี่น้องบอกเนี่ยไปทางหลังบ้านเลยค่ะขาวกว้างอยู่เนาะ สบายดีตอนเช้าเลยทุกคนเด้อ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีห้าครึ่งนะคะพี่น้อง หลังจากเมื่อวานนี้ฝนถล่มอย่างหนักเป็นเวลาประมาณ โอ้ สองสามชั่วโมงเด้อพี่น้อง ป๊าดทิโธ บรรยากาศยามเช้าก็รู้สึกว่าชุ่มเย็นเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้หลังจากฝนเทลงมาเนาะ ตะเวนกำลังจะขึ้นสู่ขอบฟ้านะคะ ในน่ะในหนองหันมีน้ำเลยพี่น้อง นี่ มื้อวานนี่น้ำเต็มเบิดไหนา ตอนเช้ามากะ อัน บกเนาะพี่น้องก็สามารถบก ชุ่มเย็นเลยอะพี่น้องเอ้ย อืม เมื่อวานนี่น้ำเต็มไหนา ตอนเช้ามากก็บกแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ย เทวดาเห็นใจ ชาวนาอีหลีได้มื้อวานนี้ เทิงฝนเทิงลมเลยพี่น้องตกนะหนักหนัก จนเขาประมาณฮอดทุ่มหนึ่งพู้นแหละ ตกตั้งแต่บ่ายสามครึ่งเนาะ น้ำเต็มไหนาเลยล้นไหนาเมื่อวานนี้ ตอนเช้ามาก็เริ่มบกแล้วเนาะพี่น้องเห็นบ่แนมไปก็เห็นน้ำอยู่ ถนนก็สิประมาณนี้เด้อบัดนี้ หน้าฝนแล้วสิถนนเพิ่นสิไปทางใหม่เด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย อืม อืม ชุ่มเย็น บรรยากาศยามเช้าสดชื่นแรงพี่น้องเอ้ยหลังจากฝนตกเนาะ ฝนตกให้เราเมื่อวานนี้ บรรยากาศต่างกันบ่พี่น้อง <laughs> แล้วอัน คือมื้อวานนี่ก็ฝนบ่ได้ตกเนาะตอนเช้าตอนแลงมาฝนตกเทลงมา ชุ่มเย็นไปนิดนึงนะคะหลายเติบพู้นแหละพี่น้อง ถนนหนทางเราก็สิเละแหน่ใดยามฝนนะทุกคน เละตุ้มเป๊ะ
จะขับสายนะ
ไทโทน ถนนทาง
ไปกับเสียบ้านกับเสีย
ลำบากอยู่เด้อยามฝน
อีดิด่า
อืมพี่น้องเบิ่งดู เมื่อกี้นี่ผู้สาวล้ม สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุขุสุขคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาวคนนี้เด้อพี่น้องสบายดีตอนสวยๆตอนสวยๆสายๆนะคะ เมื่อคืนนี่เมื่อวานพี่น้องเอ้ย ฝนตก แห้งๆตกตั้งแต่บ่ายสามฮอด บ่ายโมงเอ้ยตกตั้งแต่บ่ายสามฮอดทุ่มหนึ่งเด้อฮอดเจ็ดโมงเนาะพี่น้อง ฝนตกดีฝนตกแบบคักแห้งดีพี่น้องเมื่อวานนี้เนาะ ระวังเด้อ เอ้า ขั้นที่สอง ไปไว้ไว้ในหมู่เอ้ย เฮาน่ะค่าอุ้มหลานได้เฮาน่ะไปซอยบ่ได้ได้นะ เอ้า <laughs>
แม่งเอ้ย แล้วรถอันนี้ให้มือหนีมาอยู่แล้ว
เมื่อวานนี่ฝนตกเบิ่งดูพี่น้องก็เจ้าพารถล้มเมื่อกี้นี่ผู้สาวก็พาล้มนี่แหละ
สายใครจะนั่ง บอกเอาเกิดไปละ ถึงว่าแล้วเขาไม่ได้อยากมาแล้วแบบนี้ได้
ล้างก่อนล้างเอ้าน้ำไหลพอดีล้างก่อน
เพื่อนบอก
<laughs> มันจักได้สิว่าได้พี่น้องใครจะมีน้ำในหันเนาะให้ล้าง มื้อวานนี่ฝนตกพี่น้องเอ้ยก็เลยพาออกมาเบิ่งครัวมื้อนี้นะ ปรากฏว่าเห็นอัน อันเดทางเบิ่งนะ น้ำเต็มอยู่ น้ำหงเต็มอยู่เมื่อกี้นี่ก็ล่มผู้สาวบ้านผู้สูงคันหนึ่งมาเมื่อกี้นี่บ่คิดว่าก็จะสิล่มก็จะก็ล่มอีกเนาะ พี่น้องเบิ่ง น้ำนะ ขนาดเป็นคลอง คิดเบิ่งมันน้ำจนเคิงคลองพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ฝนตกแห้งๆเนาะ ตกตั้งแต่บ่ายสามฮอดทุ่มหนึ่งพี่น้องเอ้ยเทิงฟ้าเทิงฝนเทิงลมไปถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อพี่น้อง บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งซ้ำเนาะ ถ่ายให้เบิ่งอยู่น้อยหนึ่งเดี๋ยวเสียวขึ้นอยู่ต้นต้นคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนมากับร้านเด้อพี่น้องเด้อมากับแซนดี้นี่ มากับแซนดี้ ร้านร้าน เอาร้านพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยพาออกมาเบิ่งครัวพี่น้องเอ้ยครัวที่เขาเจ้าสร้างนี่แหละหรือว่าสะพานน่ะนะ ถ่ายคลิปเบิ่งหลายรอบแล้วเนาะ เพิ่นแล้วแล้วได้พี่น้อง เพิ่นแล้วแล้วแต่ว่าใส่ยังบ่ทันได้เนาะเพิ่นต้องเอาดินน่ะลงในหม้องนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่ง น้ำนะพี่น้อง เพิ่นต้องเอาดินลงอยู่ในนี้ผู้สาวเมื่ออะไรพวก เบิ่ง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 เมื่อพี่น้องหลังจากฝนหยุดตกก็แดดร้อนคือเก่าได้พี่น้องเอ้ย แดดร้อนเหมือนเดิมนะคะ
แม่
ฮะ
แม่
เออจะกระจักเมื่ออะไร นี่โอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงฉันถ่ายคลิปก่อน ร้านก็อยากเมื่อแล้วพี่น้องฝนหยุดตกผัดว่าแดดร้อนคือเก่าได้พี่น้อง ปะปะปะ เมื่อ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  เดสะพานน่ะสร้างแล้วแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้ใช้ได้อยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นจังต้องเอาดินกวาดถมเนาะ อันนี้ก็เป็นคลองนะคะเห็นบ่น้ำจนครึ่งคลอง ฮ้อน ฮ้อนแดดก็ฮ้อนแดดพี่น้อง อืมนี่ ถนนหนทางก็ได้ มากับร้านลำบากน้อยๆหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อถ่ายคลิปอย่าล้มเด้ <laughs> เมื่อกี้นี้ก็จะล้ม นี่ หนทางทางลาดเลยพี่น้องเห็นบ่ที่เราเคยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะ ระวัง ทางหน้ามีการก่อสร้างเพิ่นว่า อันนี้ก็เป็นบ่อบ่อน้ำสร้างเบียดเนาะ บ่อน้ำประปาเด้พี่น้องน้ำประปาก็ผลิตจากนี่แหละที่เราใช้ในหมู่บ้านเรานะ นี่ เห็นบ่น้ำนะ นี่ เห็นบ่ อือนั่นนี่บ่ จะเป็นวัดอยู่ ถามว่าเวลาเพิ่นอันนั้นเพิ่นก็สิปิดพี่น้องกินได้นะกินได้ใส่ได้นี่นะ คลิปก็อยากถ่ายร้านก็อยากเอาพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นทางขี่เข้ามาในบ้านเด้อทุกคน คลิปก็อยากถ่ายร้านก็อยากเอาเนาะ ถนนนี่เพิ่นกวาดใหม่ได้งามกว่าเก่า เด้สร้างเสียเรือนทางก็จำเฮ็ดเรือนหลังนี้ได้บัดนี้ สร้างแต่เรือนทางก็จำเฮ็ดเรือนหลังนี้ทรงโมเดิร์น คลิปก็อยากถ่ายร้านก็อยากเอาเงินก็อยากหาหยังวะ <laughs> นี่พี่น้องถนนหนทางอยู่บ้านเฮาเนาะ ต่างอันพารถไอ้พาร้านขี่รถดินเลยแหละพี่น้องเอ้ยหนทางหั้นเพิ่นมากวาดใหม่เด้พี่น้อง บ่ได้อัน ลาดยางดอกแต่ก็ยังไคกว่าเก่าหั้นนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ในบ้านเนาะในบ้านยางสูงทุกคน มาฮอดในบ้านเพิ่นก็ก่ออันเพิ่นเฮ็ดคอนกรีตพี่น้อง ตังก็อยากได้หลานก็ต้องเลี้ยงนะคะ เอฟ ซี เข้าใจหนูด้วย นี่เป็นโรงเรียน <laughs> คันยะอันยามขี้ฝุ่นไงนี่โอ้ยคันฝนบ่ตกขี้ฝุ่นไงกุ้มเลยนี่พี่น้อง ขี้ฝุ่นไงกุ้ม หาดทะเลเนาะหาดโม ไปหายาบ่ หายาจะเลยบ่ เป็นเรื่องสาลาย เป็นเรื่องสาลายทอง ออกมาในบ้านเอ้ยออกมานอกบ้านได้ดิพี่น้องบ่แม่นนอกบ้านทางเขาอะนะ โอ้อันนี้เป็นน้ำเนาะ โอ้ยก็จะไปก่อน ก็จะแปลงดีกว่าเก่าแหละพี่น้องเลย นี่เป็นบรรยากาศออกบ้านนึกว่าเข้าบ้านเนาะทุกคนเนาะมาทางนี้เอิ้นออกมาทางศาลาก็เอิ้นเข้าบ้านเนาะจ้ะพี่น้อง บ้านเฮานี่ต้นตาลหลายเด้อทุกคน โอเครถใหญ่ผ่านไปแล้ว อ่าบรรยากาศช่วงนี้ก็ ยังบ่ทันละดำไร่ดำนาหรือว่าตกกะเด้อพี่น้องน่าจะ ปลาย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 เดือนนี้แหละทุกคน โอ้เขาเจ้าไถนาแล้วทางนี้ เขาเจ้าหว่านกล้าแล้วบ่นี่ เขาเจ้าไถนาหรือว่าเขาเจ้าเฮ็ดนาบานบ่ บรรยากาศโอ้บ้านเฮาทางเขาจะมีต้นตาลหลายเด้อพี่น้อง ไฮไลท์ก็ว่าได้นะคะ ต้นตาลงามแฮงมีแต่ต้นใหญ่ๆพี่น้องแต่ละต้นนี่มีตั้งแต่บ่ต่ำเลยในสิบ ยี่สิบปีน่ะทุกคน นี่แหละพี่น้องออกมากะฮอด ทางเข้าหมู่บ้านเฮาแล้วเนาะอันนี้ก็จะจะเอิ้นศาลานะ ศาลาหรือว่าป้ายรถเมล์นะคะพี่น้องขึ้นไปทางนั้นก็จะเป็นถนนใหญ่แหละ ถนนลาดยางเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละประมาณนั้นเนาะทุกคน ทางนั้นก็เข้าไปสวรรค์เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าสิขึ้นไปทางพู้นก็เป็นไปสวรรค์นะคะถ้าเราสิมาทางนี้ มานี่ก็ ไปปากเซเนาะพี่น้องเนาะ ไปปากเซไป ทางใต้หั้นนะพี่น้อง จะมีรถโดยสารผ่าน ผ่านตลอดสายเลยพี่น้องแต่ว่าก็เฮิงๆผ่านเทื่อหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ รถมีรถมอสมอไซค์วิ่ง ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนโอเคจ้า คลิปนี้เราก็จะขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะมาคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ้า ลาแล้วเด้อท่านผู้ชม โอ้ทำไมโอ้โอ้มาแห้งอันนี้กันนี่นะ ว้าว เลิศหลาย พี่น้องเห็นบ่ ถนนอันไหนเป็นถนนหลักนะเส้นที่สิบสามก็ว่าได้นี่เป็นรถโดยสารนะพี่น้องมันจะวิ่งผ่านไปมาตลอดสายตลอดนะพี่น้องเลย บ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้า